สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการ
สวัสดีครับ สี่โชโปเช
สนับสนุนโดยรองเท้า เอ็ม บี ที แบรนด์ผู้ริเริ่มและผู้นำในตลาดรองเท้าเพื่อสุขภาพ
อ่ะมาเข้าช่วงแรกเลยดีกว่าไหม
ครับผม
อ่า
ช่วงแรกของเราครับคือช่วงสี่โชะโจทย์จันนั่นเอง
อืม
ยังไงยังไง
ซึ่งวันนี้ผมเนี่ยมีเรียกได้ว่ากำลังอินเทรนด์มาก
อะไรอ่ะ
อะไรครับ
ๆกับการถ่ายรูป
อ่ะ
ครับ
สไตล์ใหม่
ครับ
ยังไงอ่ะ
เมื่อก่อนท่าที่ฮิตๆเลยอะฮิตๆเลยท่าปุ๊บจะถ่ายรูปพี่สองต้องท่าไหน
อันไหนกล้องไหนอ่ะ
อ่ะกล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้อ้าวมา
กล้องนี้นะ เอามา
หนึ่งสองสาม
อ๋อ
อ๋อ
เมื่อก่อนตั้งแต่ตั้งแต่เป็นท่า
สู้ตายสู้ตาย
สู้ตายสู้ตาย
ของพี่แต่สมัยก่อนยันสมัยนี้ใช่ไหม
ถ้ายันสมัยนี้เลย
ก็ยังไม่ท่านี้
สู้ตายสองนิ้ว
อืม
อ่า
หมายถึงท่าท่ายอดนิยม
อ่า
ถ้าถ่ายรูปอ่ะอย่างพูดคุณแจ๊คเนี่ยถ้าถ่ายรูปท่ายอดนิยมเลย
ใช่ไหม
ถ้าชูสองนิ้วนะถ้า
นะ
ท่านี้นี่ท่านี้ท่านี้นี่ใครทำใกล้ๆผมเนี่ยผมแทบจะจะถีบไปไกลๆเลยนะ
ชูสองนิ้วนะ
ทำไมฮะ
อะไรครับ
อ่ะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
โอ้ ท่านี้คลาสสิกคลาสสิก
คลาสสิก
โบราณโบราณ
อ่ะดูคนนี้ครับสมมติ
อ่า
อ่ะ
ถ่ายรูปทำท่าแบบท่าที่ฮิตเลย
ครับผม
อย่าเลยอายเข
ลอง
สักนิดนึง
า
น้ำหนึ่ง
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
น้ำสองน้ำสาม
โอ
โอ้
แบวแบว้แบว
ย
อะไรอ่ะ
แต่ตอนนี้ครับอย่างนี้อย่างนี้
ครับผม อ่า
ไม่มีแล้วนะ
ยังไงอ่ะ
ตกเทรนด์นะฮะ
ครับผม
คือแพ็คต้องแพ็คใส่กล่องแล้วอันนี้
ใส่กล่องไปเลย
เก่าแล้วเหรอ
ครับผม
ถ้าตอนนี้วัยรุ่นกำลังฮิตมากๆ
ครับ
ครับผม
เขาเรียกมาว่าแนวแนว
ผม
prank
อะไรนะ
prank
แทง
แพรง
แท้งอะไรอ่ะ
มันเป็นไงพี่
เป็นเป็นการถ่ายแบบแนวแบบแกล้งตาย
ฮะ
เออ
ยังไงอ่ะ
ตอนนี้ถ้าเปิดไปในเน็ตนี่จะเห็นเยอะมากท่าเป็นอย่างนี้ครับ
โอ้โห
ทำยังไงครับ
พี่สองดีกว่าพี่สอง
ช่วยเอาสินค้าวางไว้
ยื่นมาซะแบบว่า
พี่สองไม่ได้เหรอพี่เหรอ
พี่สองได้พี่สองได้
พี่สองได้พี่สองพี่สองนอนนอนตรงนี้เลย
ผมยังไม่รู้ว่าต้องทำยังไง
นอนคว่ำมาทางนี้นอนนอนตรงๆไม่
เดี๋ยวผมช่วย
ต้องบอก
ยาก
นอนคว่ำ
มา
ไม่ยากไม่ยาก
นอนคว่ำนอนคว่ำลงมานอนคว่ำลงมา
เออนอนคว่ำมานอนคว่ำลงมาไม่ใช่นั่นมันหงายนอนคว่ำลงมา
ไม่ใช่เอาหน้าลงเอาหน้าลงเอาหน้าลง
เดี๋ยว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 
นะครับ
บางท่านยังไม่ทราบนะครับนี่คืออะไร เดี๋ยวเราจะบอกให้ท่านรู้อีก
อ่า
อีกทีนะครับผม
อีกหนึ่ง
อ่าอีกที
ถามว่าเอ๊ะเรามองไว้ทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวรู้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 
ดูดูเออ เออ อ่ะนอนนอน
อ่าอ่า
อ่าต่อต่อ
มานอนมานอนนอนนอนตรงๆมาเลย
นอนเลยนอนเลยนอน
ถ้าถ่ายรูปแบ๊วๆแน่นอนเนี่ยนะ
เดี๋ยว
ไม่ใช่เป็น
เดี๋ยว
ดู
อีกสไตล์ใหม่
ดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูมันเป็นท่าเออเออเออสุด
ท่า plank ท่า plank สไตล์ใหม่ นอนลงมา
เดี๋ยว
อ่ะสมมติตายก่อน
ยอดเดี๋ยว
อันนี้มันอันนี้มันโอเคนะ
ทนทนได้ได้แล้วได้ได้แข็งแรงเออเออนอน
อันนี้โอเคนะ
สมมติตาย
ตรงๆมาอ่าอ่าอย่างนี้อ่าแล้วเอาแขนหน้าข้างไว้
ตรงตรงเลยตรงเลย แขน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 ลูกแขนลูกแขนแขนลูกไปกับตัวแขนลูกไปกับตัว
แขนลูกแขนลูกแขนลูกกับตัวไว้
ลูกไปกับตัวลูกไปกับตัว
ไม่ใช่ลูกตรงๆเออแล้วนอนคว่ำมาก้มหน้ามาอ่
อ่า ก้มหน้าก้มหน้า
เออ
หยุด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 
า
อ่า
เอาว่ายน้ำอย่างนี้
หยุดเฉย
ไอ้
เอาว่า
เฉย
เฮ้ยใจ
เลยเลยเลย
นี่แหละครับคือท่า plank
อะไรอะแพลงอะไร
ครับผม
ตอนนี้เอ่อพวกวัยรุ่นนิยมถ่ายท่านี้มากคือแล้วก็เปลี่ยนที่ต่างๆ
ยังไง
นิ่งๆไว้นิ่งๆไว้นิ่งๆอ่า
คือท่าแกล้งตาย คือเนี่ยถ่ายอย่างนี้เลย
คือถ่ายไม่เห็นหน้าไม่เห็นอะไรด้วย
ไม่เห็นไม่เห็นต้องก้มหน้า
ไม่เห็นไม่เห็นเลยถ่ายอย่างเงี้ยถ่ายอย่างนี้เลย
บางคนเอาหน้าไปซุกตู้ตู้ตู้เสื้อผ้าแล้วก็เอาขาออกมานั่นคือเป็น
อืม
เออ
plank แล้ว
อืม
นี่คือกำลังฮิตมาก
เออ อืม
นี่จริงๆเหรอเนี่ย
จริงจริงจริง
จริงๆ
เหรอ
โอ้ยถ้าใจเด็ดนะถ้าใจเด็ดนะต้องไปนอนอย่างเงี้ยบนทีวี
เออนอนบนทีวี
จริงเหรอไม่
เออ
นอนแบบ
ต้องไม่ต้องไม่จริงครับ
ไม่ต้องขยับไม่ต้องขยับนอนนิ่งๆไว้
จริงไม่ต้องไม่ต้องรอตรงทีวีหรอกขยับขยับมาหน่อยก็ได้
นิ่งๆไว้ เฮ้ยอย่าเฮ้ย
บ้า
อย่า
เอ็นมาแล้ว
พอ
อ่ะอ่ะลุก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 
อ่ะลุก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 สิ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยหน่อยช่วยหน่อย หลัง
ลุกสิลุก
เฮ้ยบ้าหลังไอ้ไอ้แจ๊
ดูนี่
หลัง
ลุกสิ
ไอ้หลังเนี่ย
ลุกสิ
ลุกลุกลุกแล้ว
มันน่าเกลียด
ไม่ได้หนักแกเอาไว้ลุกเลย
ออกทีวีมันออกทีวีไม่ได้
เฮ้ย
เฮ้ย
รายการเราเนี่ย
ครับผม
ครับ
เอ่อถึงขั้นนี้แล้วเหรอ
อ้าว
ไม่ใช่บอกว่าจะเอาเขาขึ้นมา
เด็กดูเยอะเด็กดูเยอะเด็กดูเยอะเดี๋ยวเขาไปตัดเดี๋ยวเขาไป
อ๋
ครับผม
ตัดออก
อเดี๋ยวค่อยไปตัดออกนะ
นี่คือท่า plank
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับผมมีรูปให้ดูตัวอย่าง
มันประหลาด
นี่อย่างนี้เลย
ไปดูใน
อ่ะ
ดูฮะ
จอ
มันประหลาดอ่ะ
โอ้โห
นี่คือ plank โอ้แต่นี่เล่นรูปเล่นรูปจัดหนักมาเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเขาถ่ายแบบตามสถานที่ต่างๆคือเป็นท่าแกล้งตายแต่ถ้า
อ่า
ไอ
เอา original จริงคือไม่ต้องมองกล้องนะ
อืมคนนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ไอ้สามคนแรกเมื่อกี้
ฮะหนักเลยฮะ
ครับ
มันท่าแพลงผมกลัวว่าคนบนนี่จะ
อ่านี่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 ต้นฉบับต้นฉบับมาจาก
เนี่ยเห็นป่ะ
อ๋อ
สองคนนี้มาจากสองคนนี้
อะไรอ่ะ
นี่คืออย่างนี้
อ่า
เดี๋ยวตอนแรกนึกว่ามุกนี่มีจริงๆเหรอฮะ
มีจริงมีจริงแล้วดังเลยดังเลย
คาเลนกับจินยู
อ่า
ใครอ่ะ
นะครับสองสาวตากล้องชาวไต้ถุน
เป็น ไต้หวัน
ไต้หวัน
ไต้หวันนะครับผมนะฮะ
ทำไม้ขยะเยอะอีก
นะฮะอายุยี่สิบแปด
อ่า
ยี่สิบห้านะฮะ
นี่ไงนี่ไงนี่เลย
อย่างนี้
นี่ฮะ
คู่นี้เลยนี่เลย
เหรอ
คู่นี้ฮะ
อย่างนี้เลยครับ
เขากำลังกลายเป็นคู่ซุปเปอร์สตาร์แห่งโลกอินเทอร์เน็ตครับเมื่อเขาโพสท่าเอ่อเขาโพสท่า
ครับ
plank เนี่ยนะฮะลงในเน็ตฮะหรือ
อ่า
planking
โอ้โหโหดอันนี้โหดมากอ่ะ
แล้วคนถ่ายตามกันเป็นเบือ
เออ
นะครับนี่ฮะ
คือเขาเป็นอ่าชาวญี่ปุ่นใช่ไหมฮะ
ชาวใต้ถุนไต้หวัน
พอใต้ไต้หวันไต้ถุน
ไต้หวัน
ไต้หวันนะฮะ
นี่นี่ก็ไม่เลิกไต้ถุน
ไต้หวันแล้วก็แล้วก็คือยุโรปก็ไม่ทำเลียนแบบเหรอ
ครับ
ทั้งโลก
ทางโลกเลยพอเขา
ทั้งโลกแล้ว
แต่คือ
ลงเขาลง เฟซบุ๊ก ลงปุ๊บมันไปหมดเลยครับ
แต่คือต้นกำเนิดเนี่ยเกิดจากเขา
ใช่ตอนนี้
ใช่
Facebook มีกว่าหนึ่งแสนคนนะฮะ
ครับผม
มันน่าเลียนแบบตรงไหนรู้ไหม
ต้องลองถ่ายดู
ต้องลองถ่ายเองแล้
นะ
เออ
วจะรู้
นะฮะเขาบอกว่าตอนนี้เนี่
เออเออ
โอ้นี่อะไร
ย
นี่
เนี่ย
ไปตามต้นไม้แล้วอันนี้
อะไรครับ นี่อะไรครับ
ที่จีนนะฮะ
จ้า
เออ
เว็บไซต์ที่จีนนะฮะถึงกับเชิญทั้งคู่เป็นสมาชิกระดับ
ครับ
วี ไอ พี ของเว็บฮะ
อ๋อ
ครับ
เพื่อช่วยโฆษณาเว็บครับ
น่าไอ้ดำไอ้ดำนี่ก็เอาเขาด้วย
ครับผม เออ
คนไทยก็มีเยอะนะ
เออ
อ๋อ
นะที่ถ่าย planking อย่างเงี้ยนะฮะ
ครับผม
ถ้า planking อะฮะ
นะฮะแต่มีกฎเหล็กครับ
ใช่ครับนี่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 ของน้องเขานี่ต้นฉบับเลยครับ
อ๋อ
เขาบอกว่ามีกฎเหล็กสามข้อครับในการ plank ฮะ
ฮะ
ยังไง
คือไม่รบกวนชาวบ้าน
ครับ
อ่า
ไม่เสี่ยงอันตรายแล้วก็ไม่ทำลายสิ่งสาธารณะ
นี่นี่
อ๋อ
อ่า
ล่าสุดครับ
ครับ
จ้า
นะฮะมีคนบอกว่าถ่าย planking แล้วตาย
ทำไมเพราะว่า
ฮะ
อ่าใช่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 
ถ่ายคนแรกถ่ายคู่กับปล่องไฟ แล้วตายงงไหมฮะ
<laughs> พี่พี่พี่นึกถึงอะของพวกต่างประเทศอะปล่องไฟสูงๆโรงงานเนี่ยสูงปี๊ดแล้วขึ้นไปถ่ายข้างบนอะ
คือไม่ได้ไม่ได้นอนถ่ายข้างๆนะฮะ
แล้วไปนอน
อ่า
แกปีนขึ้นไปถ่ายแล้ว planking ข้างบน
<laughs> อ่า
แล้วร่วงลงมา ตาย
เรื่องจริง
เรื่องจริง
เฮ้ยดูดิโอ้โห
อีกคนนึง planking กับระเบียง
อ่า
ระเบียง
ขอบระเบียง
อ่า
ก็ไม่น่าเนี่ย
ก็ขึ้นไปถ่ายขอบระเบียง
ก็ไม่น่าเนี่ย
อ่า
พัดร่วงลงมาแต่ไม่ร่วงตรงที่เหยียบนะฮะ
ครับ
ครับผม
ร่วงเข้าไปหน้าระเบียง ประมาณสามชั้น
โอ้โหตายตาย
ตาย
กลัว
นะครับ
อะไรอ่ะ
นะครับ
ร่วงมาเป็นหมูเลยนะฮะ
เออก็ถ้าเด็กไทยทำก็ระวังระวังด้วยนะครับผม
อ๋
ครับผม
เออ
เนี่ยเนี่ยเขาสไตล์
อ
planking
เราลองทำนะเราลองทำรายการแบบแบบ
ก็ไม่กี้เนี่ยลองแล้วลองแล้ว
เราไม่ไม่ลองทำเราลองพูดทำรายการแบบ
เออ
planking อ่ะลองดูป่ะ
ยังไงอ่ะ
เอาเอาลองดูดิ
อ๋อ
ลองลองแล้วแต่ใครอยู่ไหนแต่เราก็พูดไปเรื่อยเนี่ย
พวกเรา เอ้ย
อ่า
จะมันพื้นที่มันจะได้เหรอพี่
ลองดูลองดู ได้เชื่อดิก็แล้วแต่ใครอยู่ตรงไหนแล้วแต่
ได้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  แล้วแต่
เฮ้ยจะเอาจริงเหรอ
แล้วแต่แล้วแต
แล้วแต่เลยอ่ะพี่ภาคก่อนเลยพี่ภาคก่อ่น
ผมลงนี่เหรอ
เออพี่ลง
ไอ้ผมขอบด้วยผมผมผมเซียน
เออ
เฮ้ยเอ้ยผมงั้นผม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 หันหัวไปทางนี้ได้ไหมผมผมว่าด้วยพื้นที่ที่จำกัดอะผมขอเป็นทางนี้แทนได้ไหม
ตรงไหน อ่า
เอางี้นะเอาจริงเหรอ
อ่า
ใคร planking ช้าสุด
เอานะนะ
เออ
อ่า
พ่อบึ้ม
เฮ้ยไอ้พ่อพ่อบึ้มเลยเหรอครับ
อืม
เออจะจะฮะ
ครับผม
จะ plank ตรงไหนก็ได้ครับแต่ช่วยเอาตีนเถอะไปหน่อยฮะหน้ากูฮะ
ไม่เดี๋ยวก่อนไม่เดี๋ยวก่อนแล้วไอ้ไอ้ทีมไอ้ไอ้ทีมงานชี้บอกให้ลงพื้นแม่กลิ่นมันใช้ได้เลยวะ
เขาลองดู อ่ะเราพูดเลยอ่ะพูดแล้วไงต่ออ่ะพูดไป
แล้วไงต่อ
แล้วเขาคุยกัน
อาจัดรายการเลยครับ
อ่า
อ่า
ตอน
แล้วเป็นไง
เฮ้ย
นี้ครับผ้า planking นะฮะ
เดี๋ยวไอ้พี่สองเอารองเท้ามาชี้หน้าเขาทำไมเนี่ย
อะไร สินค้าสินค้า
เอออ่ะแล้วพูดไป
เฮ้ยสินค้าเนี่ย
อ่ะเราพูดไปพูดไป
ถ้า ถ้า planking กำลังฮิตมากครับแต่ตอนนี้
อ่า ครับ
planking ไม่ว่าแต่แต่ตีนเหม็นมากเลยอ่ะ
เริ่มได้ยัง
พอแล้ว
พอยัง
ตัวไอ้บ้า
คนคนอะไรวะเล่นอะไรกันอย่างนี้เนี่ย
ก็นะฮะถือว่าเป็นถือว่ารายการเราตามกระแสกระแสจริง
แล้วดิสไตล์ เหนื่อยเหนื่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวสงสารใครไม่สงสารสงสารตันนี่อ่ะหลังจะเดี้ยงเอา
เหนื่อย เหนื่อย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 
คนนี้นอกจาก planking แล้วยังเป็นทุกคนละภาคด้วย สองอย่าง
แล้วแก่กว่าเพื่อนเลยอ่ะ
เออ
หลังหล่นเดี๋ยวก่อนนะ
นี่คือสิ่งที่ผมนำมานะครับในช่วงสี่โชโจจันนะฮะ
ครับผม
ครับผม
จ้า
เรียกว่าอันนี้เป็นกระแสโลกเลย
นี่นี่นี่อ่าอันนี้อันนี้เป็นภาพข่าวของจริงที่ต่างประเทศ
เนี่ยเนี่ย
อ๋อ
นี่คือเตือนเพราะว่ามี
นี่ไง
ครับ
คนตายเพิ่มขึ้นนะครับจากการเล่นคือ
อ่า
คือคือจะพูดว่าไงดีอ่ะมันไอตอนถ่ายไม่เท่าไหร่แต่มันเกิดจากการที่เวลาเขาจะมูฟตัวเขาเองไปถ่ายในที่ยากๆเนี่ย
อ๋อ ไม่ปลอดภัยอย่างนี้
ใช่มันไม่ปลอดภัยนะครับ
แต่ก็เขาคงอยาก
นี่ไงเขามีแพลงแบบ
เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่เท่าไหร่แต่ตอนจะลงมาหรืออะไรเงี้ยถ้าไม่มีใคร
ได้แบบ
ยาก
ช่วยเนี่ยจะอันตรายมาก
ก็ยิ่งได้แบบวิววิวแปลกๆก็จะยิ่งเจ๋ง
โอ้โห
เออเอ้ยชุดเหมือนเด็กนักศึกษาไทย
ไงเขาก็เลยไป เขาก็เลยแบบแข่งกันไงฮะ
แต่ผมว่าถ้าหันหน้ามามันจะสวยกว่านะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่
เออไปกด
ไม่ได้ไม่ได้ไม่
ได้ไม่ใช่แนวไม่ใช่
ไปกดไปกด
ได้ไม่ได้ไม่ใช่แนว
แนวไม่ใช่แนว
ไปกดนี่บนหน้าเรือนี่บันไดบันได
นะฮะ
อ๋อ
ก็ถือว่าเป็นเอ่อ เราไม่ได้บอกว่าต้องต้องทำตามนะ
นี่มีเพื่อนช่วย
เราไม่ได้บอกว่าต้องทำตามนะ
อันนี้ไม่ใช่นี่
เอ้ยมา planking
นี่ก็นั่งเฉยๆนี่
นี่ก็ planking นะฮะนั่งนะ planking
อันนี้ planking ครับ
นี่เขาทำ
นี
นี่
อ๋อ่
แต่งอ่ะ
กำลังฮิตกำลังฮิต
เออกำลังฮิต
นะฮะ
เนี่ยอันนี้มันจะเริ่มอันตรายแล้ว
นะครับ เฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันอันเมื่อกี้เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยตกลงมานี่ถึงกระเดี้ยง
นี่พอเห็นใครทำสุขเขาจะทำไปเรื่อยๆ
นี่รถ
ครับผม
เดี๋ยวรถไฟมา
ครับผม
จริงๆ Photoshop เอาก็ได้เอาแปลกๆอะไรเงี้ย
อ๋อเออเออความคิด
ไม่ได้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 
ไม่เฟี้ยวไม่เฟี้ยว
ไม่ไม่มันก็อาจจะไม่ไอ้นี่มันไม่เออ
ไม่เท่ไม่เท่ อ๋อ
แต่ไม่ได้ว่าให้ปฏิบัติตามนะ
ครับผม
เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ
อ่า
จ้า
ครับ
แต่ตอนนี้รู้สึกเอ่อแถวอนุสาวรีย์ยังไม่มีใครทำ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าไปชี้ชี้นำชี้นำไม่เอาอย่าไปชี้นำ
บนยอดเลยใช่ไหมพี่บนยอดเลยบนยอดบนยอดอย่าชี้นำนะอย่าชี้นำ
ใครจะปีนบ้า
แน่อูฐเหรอนี่อูฐอูฐเมื่อกี้
เออ
อ๋อนี่นี่
ไม่แต่แบบที่เราทำเมื่อกี้เอาฮาฮาพื้นเพลินเงี้ยก็โอเคนะก็ได้
สนุกดีอ่ะนี่ทำคู่เต่าอะไรเงี้ยเออคือง่ายๆก็ได้แต่แบบมีไอเดียน่ารักน่ารักก็ได้
เออเออใช่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้นั่นเขาตกมาจากชั้นสองแล้ว ว่าท่า planking
แกล้งตายนะฮะ
เออนะครับ
อ่า
อ่ะโอเคโอเคโอเค
ครับผม
ตากล้องตากล้อง
เออโอเค
นะฮะก็
ตบมือให้ planking
ครับผม อ่ะต่อไปใครจะหาอะไรมาใคร
ช่วงต่อไปขอผม
อะไร
เพราะเอิญว่าด้วยความบังเอิญบังเอิญ
ครับ
อ่าจะตอบจดหมายไง Letter Your เช้าเลยไปลอง
จ้า เอเตอร์เช้าครับ
เลยเข้าไปที่เว็บบอร์ด
อืม
ไปเจอคำถามเด็ดๆมาพี่
จริงปะเนี่ย
อะไรอ่ะ
จริง
ส่วนท่านใดที่อยากรู้นะครับว่า
<laughs>
รองเท้าคู่นี้วางไว้เพื่ออะไร
ครับ
มันคืออะไร
อ๋อ
อ่า
เป็น
ทำไมมาถึง
อ๋อ
งองอแบบนี้เห็นไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่า
อ๋อ
เป็นรองเท้า
อ่าเนี่ยงอเหมือนหน้าเลยนะ
นี
เอ
อ๋
่
อ
อ
ครับ
เข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ
ครับผม
ครับผม
สักครู่เดี๋ยวเราจะบอกท่านแน่นอนว่าสินค้าชิ้นนี้คืออะไรมันคือนวัตกรรมใหม่ของคนไทยที่จะเกิดขึ้น
จริงปะเนี่ย
โอ้โห
ไม่นานนี้ครับ
โอ้โห
สักครู่เดียวกับสี่โชคโปเชครับ
อะไรของเขาวะ
เออโอ้โหอะไรของเขาอะ